โอเคนะครับ คุณอยู่ในรายการ Sunny Zero TV นะครับ วันนี้เรามาเล่นเซิร์ฟเพื่อนผมนะครับ พี่ชื่อว่าเฟิร์สนะครับ
ครับ
นี่นะครับ คนนี้นะครับ เป็นผู้สร้างเซิร์ฟนี้นะครับ แล้วผมก็คือแอดมินนะครับ แอดมินจะมี4คนใช่ไหม
อ่าใช่
โอเค4คน staff แม่งไม่มีเลยนะครับ
สตอไม่มีแม่ง
<laughs> member นี่ไม่ค่อยเข้านะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดเมื่อวานนะครับ โอเค เรามาต
skin แม่งเฟี้ยวโคตรเลยว่ะ
รง spawn อ่ะตอนแรกมันก็จะเกิดตรงนี้นะครับ
skin
เดิน
เฮ้ยลืม
<laughs> ลืมอะไร เกิดตรงนี้แล้วก็อันนี้ก็คือของฟรีนะครับ
กดผิด
เอาไปสร้างบ้านกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเคียวของผมนะครับ เอาไว้ฆ่าคนกันนะครับ
วิญญาณ
อันนี้ก็เป็นชื่อชาร์จนะครับเหยียบเป็นชาร์จได้เลย นะครับ โอ้ย มาที่ donate กันนะครับ อย่าอ่านผิดนะครับ ผมก็อ่านผิดไปแล้วครับ อันนี้ top donate นะครับ ก็คือใครเติมเยอะที่สุดนะครับ แต่นี้แม่งไม่มีใครสักคนครับ
ครับคนเมื่อวานครับ
และ อันนี้ top donate นะครับ ตอนแรกกูอ่านเป็น top donate 2อันเลยครับน่ะ
คือตาราง ตรงนี้
ผมไม่อ่านให้ฟังนะมันยาก อยากอ่านด้วย โอเค ตรงนี้ก็คือการ shop นะครับ
กันโซนกันช็อปมันก็คือกันช็อปแหละ
มันก็คือปืนนั่นแหละครับ
ง่าย
ถ้าตรงนี้เป็นลูกกระสุนปืนนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นปืนนะครับ ถ้าอยากได้ เล่นอีเวนต์นะครับ แล้วเขา แอดมินก็จะแจกให้นะครับ 50 ทูหรือว่าเติมก็ได้นะครับ
ๆใช่ฮะ ครับบางอีเวนต์ครับ
บัตรทูมันนี่ให้เติมกับแอดมินนะครับ อันเนี้ยเติมกับแอดมินนะครับ Nether Star เนี่ย แอดมินเฟิร์สคนเดียวเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือ Attack Boss นะครับ
คนอื่นนี่ไม่รู้ครับ
บอสจะเกิดทุกวันเวลาเที่ยงนะครับ มาตีกันได้นะครับ บอสของ drop เยอะครับ ดาบบวกนี่ ถ้าคุณใช้ไปตีเขานี่ นะครับ เอาตก โอเคนะครับ มาอย่างแรกเลยไปที่ warp แล้วใช่ไหมครับ ก็มาที่ Survival กันเลยนะครับ Survival ก็จะเป็นรูปแบบ แบบนี้นะครับ เนี่ยตอนกลางคืนเลยครับดีเลยครับ แล้ว ตรงเขียวๆนี่ให้ทุกคนสร้างบ้านกันนะครับ โอเค แล้วก็ อ้าวฮะ warp ไม่ได้ spawn ก็ได้เว้ย
อะไร
โอเค Survivor จบแล้วนะ แล้วก็ไปที่ shop กันดีกว่านะครับ shop สร้างยัง
ยังไม่
ยังไม่เสร็จ แล้วแม่งก็ไปยังไม่ได้ด้วย ตัวนี้ก็เป็น PVP นะครับดู PVP ครับ อันนี้คือ PVP นะครับ นี่ครับ PVP อันนี้ลงได้นะครับหัวหันหลังมาตรงนี้นะครับ มันก็จะมีน้ำอยู่โดดไปนะครับปุ้มบางครั้งมันก็จะมี monster เกิดนะครับ เพราะแอดมินแม่งไม่ปักช็อตนะครับ monster เกิดเลยฮะ creeper แม่งเกิดครับ มาตีกันได้เลยนะครับ อัด2คนเลยเนี่ย <laughs> ขนาด member ก็อัดอะโอ้โหเซิร์ฟเราดังขนาดไหน ใครอยากรู้ว่าเซิร์ฟนี้ IP อะไรนะครับ เข้าไปที่ www ipza นะครับ พิมพ์ว่าเซิร์ฟนะครับ 1.7.2 อะ แล้วมันจะมี ikiza เว็บอะ น่ะเข้าไปเลยครับ
ใช่เป็นเว็บบอร์ด
เว็บบอร์ด โปรโมทเซิร์ฟ อันแรกเลยนะครับบรรทัดแรกเลย ถ้าไม่เจอก็หาเอานะครับ โอเค ไป โอ้ ว้าร์ปอีเวนต์ยังไม่มีเนาะปิดอยู่ใช่ไหม
ใช่
โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอ สวัสดีลาก่อยครับลาก่อยครับลาก่อยลาก่อยครับสวัสดีครับ